เดือนกรกฎาคมแล้วสำหรับใครที่ยังร้องทุกข์อยู่ยังไม่รู้ว่าจะได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือไม่แล้วจะทำไงดีวันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับกับรายการสาระแชร์สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นในหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเจอกันในวันอังคารที่เจ็ดกรกฎาคมนี้ครับวันนี้สตังค์จะมาอัปเดตสำหรับคนที่อยู่ในสถานะต่างๆนะครับของเราไม่ทิ้งกันโดยเฉพาะกลุ่มร้องทุกข์นะครับว่าใครได้สถานะไหนแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างอ่ะก่อนที่จะไปดูข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารในรายการสาระแชร์ข่าวแจกเงินข่าวสวัสดิการแห่งรัฐที่คุณควรจะได้รับในแต่ละปีจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาเช็คกันในช่อง satangmedia นี้นะครับล่าสุดนี้นะครับสตังได้รับข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าว สี่จุดศูนย์ เป็นเพจ Facebook ที่ดีมากๆนะครับเขาบอกว่ามีการแสดงความคืบหน้าร้องทุกข์เยียวยา ห้าพัน บาทโดยเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้เผยถึงนะครับการช่วยเหลือหรือการคัดกรองผู้ร้องทุกข์นะครับที่เดินทางไปร้องทุกข์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าธนาคารของรัฐทั่วประเทศเนี่ยที่มีประมาณสองล้านฉบับซึ่งตอนนี้นะครับทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยก็กำลังดำเนินการตรวจสอบคัดกรองใกล้จะเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับขีดเส้นใต้ใกล้จะเสร็จทั้งหมดแล้วย้อนไทม์ไลน์ไปนะครับเขาได้มีการปิดรับร้องทุกข์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมมิถุนายนทั้งเดือนจนล่าสุดวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้เขาบอกว่ามีการคัดกรองใกล้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็การกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะหามาตรการช่วยเหลือต่อไปนะครับคือว่าตอนนี้คนที่ได้รับสถานะต่างๆของเราไม่ทิ้งกันกลุ่มร้องทุกข์เนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้อ่ะสถานะที่หนึ่งนะคุณผู้ชมครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ถ้าใครยังมีสถานะนี้อยู่นะครับโอกาสได้เงิน พูดว่าพูดได้ว่า น่าจะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลัวสิ่งที่ไม่คาดคิดกลัวว่าเอ้าเราผ่านเกณฑ์ทุกอย่างแต่ทำไมตัดสิทธิ์กลัวมากเลยขอให้มีโอกาสได้เงินมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับสถานะไม่สามารถทำรายการต่อได้ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนี่ยคุณผู้ชมโอกาสที่จะได้เงินประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ เปลี่ยนเป็นสีเขียวเลยหรือเปลี่ยนเป็นสถานะรอตรวจสอบเลยอีกห้าสิบโดนตัดสิทธิ์เลยและสถานะที่สามนะครับไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็เห็นใจกับคุณผู้ชมมากเลยถ้าได้สถานะกากบาทแบบนี้เนี่ย จะไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะครับเพราะว่าการร้องทุกข์เนี่ยเป็นกระบวนการสิ้นสุดแล้วแต่ แต่หากว่าคุณผู้ชมได้สถานะที่สามนี้นะครับสตางค์ทำคลิปวิดีโอท้ายคลิปไว้นะฮะว่าใครที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาสักโครงการเลยคุณสามารถไปหาพม.หรือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เพื่อที่จะรับเงินเยียวยา มากสุดประมาณ สามพัน บาทแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรคุณผู้ชมสามารถไปดูคลิปวิดีโอท้ายนี้ได้นะครับสตางค์จะแปะไว้คุณผู้ชมก็คลิกเข้าไปได้เลยและทางเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับก็บอกว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่า คนที่อยู่ในสถานะสีแดงเนี่ย ไม่อยู่ในกลุ่มกระทบโควิดจึงไม่ได้รับการเยียวยาใดๆรวมถึงบัตรสวัสดิการด้วยอ้าว อ้าวเป็นงั้นไปนะฮะคุณผู้ชมครับใครที่อยู่ในสถานะสีแดงนะครับกากบาทนี้รีบไปที่พม.ด่วนเลยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะไม่ได้รับเงินเยียวยาอะไรทั้งสิ้นครับนี่คือข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดในวันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมครับแล้วคุณผู้ชมล่ะฮะอยู่สถานะไหนกันบ้างอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับถึงแม้ว่าสตางค์อาจจะไม่ได้ตอบหรือไม่ได้ไลค์แต่ก็มองเห็นตลอดนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้สตางค์จะทำการเปิดสายหน้าไมค์โทรแต่ยังไม่ชัวร์ว่าจะว่างวันไหนหวังว่าเราจะได้คุยกันนะครับสำหรับใครที่อยู่เราไม่ทิ้งกันกลุ่มร้องทุกข์เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมนะครับหากว่าสตางค์ได้รับข่าวอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยจะรีบทำคลิปแจ้งทันทีคุณผู้ชมก็อย่าลืมแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอนี้และอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia โดยเฉพาะกดกระดิ่งนะเวลาที่สตังค์ทำข่าวทุกวันเนี่ยมันจะเด้งเข้าไปที่ YouTube ของคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารหากเงินเข้าวันไหนจะได้รีบไปกดใช้ได้ทันนั่นเองนะครับฝากไว้กับรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นอย่างกระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ